คือเมืองไทยนี่ไม่ชอบเห็นต่าง ไม่ชอบการเห็นต่าง นี้ โดยมากคนอ่ะจะมีความคิดที่ต่างกันไปไม่ว่าครูหรือเด็กนะ เนี่ย ไอ้ถ้าเด็กเห็นต่างครูก็จะโกรธ เออ ทำไมทำไมผมยาวทำไมนุ่งยีนทำไมอะไรทุกอย่างอ่ะครูจะเช้าเช้าก็ยืนอบรมที่เสาธงอ่ะ ทำไมถึง สร้างกรอบให้เด็กเกินไปไม่ให้เด็กเขาคลี่คลาย ไม่ให้เด็กเขาคิดอะไรเป็นบ้าง ซึ่งเป็นไปไม่ได้เพราะโลกมันเปลี่ยน เราก็นึกขึ้นมา ถ้าถูกทำเฮ้ยทำเห็นต่างได้ไหม <laughs> ให้มันชี้ไปคนละทิศละทาง อันนี้เหล็ก เหล็กชักทองหลงทองเหลืองมันชักทำมากก็อันมันใหญ่ ทองเหลืองก็ <laughs> ชักมันแพงก็ใช้เหล็กและแต่นี้ยังใช้เหล็กนะ คือความเห็นต่าง คนเราต้องอยู่ด้วยกันได้ด้วยการเห็นต่าง